แต่วันนี้เดี๋ยว เอามึงถ่ายอะไรเนี่ย
ไหนนัดสิบโมงอะ
อ๋อ สิบโมงไงนี่อ๋อสิบสิบสามโมงแล้ว
อ๋อโอ้โห
พอดีรถมันช้ารถมันเก่าเหยียบได้เต็มที่ก็นั่นแหละยี่สิบกูเดินดีกว่า
เออ
โอ้โหวันนี้ใช้ GoPro ซื้อได้ซื้อมาใหม่ด้วยนี่
ซื้อมาใหม่เลย
อ่าอย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว
เอามาใช้ในการทำงานได้รวดเร็ว
โอ้โหคุณไม่ต้องซื้อด้วย
เออ
ฝ่ายตัดต่อซื้อกล้องเอง <laughs> ไปเดินทางไปถ่ายคลิปกันวันนี้ได้ออกนอกบ้านแล้วนะครับ
อืม
นี่เรามาอยู่ที่ห้างแล้วเว้ยซีคอนบางแค แล้วเราก็ไม่รู้ว่าในซีคอนบางแคเนี่ยมีร้านชานมไข่มุกกี่ร้านถ้าเราเจอร้านไหนอ่ะเราจะสั่งไปเลยชานมไข่มุกที่หวานที่สุดในร้านนั้นเลย
สั่งนี่หมายถึงสั่งกินเหรอ
สั่งปิดผู้ใหญ่มาจากไหนวะ ฮะปกติอ่ะเราอ่ะเป็นคนที่กินหวานน้อยมากคือแต่ก่อนอ่ะก็กินปกติแหละแต่เดี๋ยวนี้มันมีหวานน้อยก็เลยกระแดะกระแดะอยากกินหวานน้อย
อืม อ๋อทำเป็นรักสุขภาพ
เอออีควายแล้วกินเบียร์ทุกวัน
<laughs>
<laughs> ไม่ก็คือรู้สึกว่ากินหวานน้อยแล้วมันมันดีต่อร่างกายกินแล้วไม่อ้วนบางทีเรากินชานมไข่มุกอะหวานต่ำสุดมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะแต่เราก็ไปสั่งแบบขอ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับพนักงานก็แบบ <laughs> มึงมึงเข้ามาทำเองอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเราติดหวานน้อยแล้วพอติดหวานน้อยเนี่ยกลายเป็นว่ากินหวานมากๆเนี่ยจะรู้เลยว่าเหี้ยโคตรหวานเลยทีเนี้ยเราจะมาฉีกกฎตัวเองเลยว่าถ้าเราลองสั่งชานมไข่มุกแบบโคตรหวานจะเป็นยังไงร้านแรกดาคาซี่ทุกคน อะไรชี้อะไร
ชี้ใหม่
อ๋อไม่อ่ะเดี๋ยวเราไปอัดตรงนู้นไงพอดีแม่งวันนี้ลืมเอาไมค์มาโง่ปะ
อ่ะ โหอย่างแย่
โง่ปะ
<laughs> ตบเบาไป
ชานมไข่มุกมันหวานสุดกี่เปอร์เซ็นต์เหรอครับพอดีแม่ชอบกินหวาน
อ๋อเต็มที่ก็ร้อยห้าสิบ
อ๋อเต็มที่ร้อยห้าสิบเอาสุดของร้านเลยครับ ได้ครับ
อันนี้สั่งอะไรไปชานมปกติ
เหยถังเหยถังของดาคาซี่คือเป็นชานมไข่มุกที่มีน้ำตาลเชื่อมอยู่ด้วยในในไข่มุก
เหรอ
อืม ก็เรียกว่าหวานไม่ใช่หวานธรรมดานะหวานหวาน
เมื่อกี้เมื่อกี้ยามเหล่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ตาเขาเหล่
<laughs> เดินนี้ ออกไปครับ ทางนี้
อยู่นี่
มาชิมมันครับความหวานร้อยห้าสิบจะเป็นไง
เป็นไง
มองไม่เห็นเลยอ่ะ หวานจัดอ่ะ
เฮ้ยอันนี้เห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย
ฮะ ใครอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ที่หวานจริงแต่อร่อยว่ะถ้าหวานอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะขับรถกลับบ้านไม่ได้อ่ะง่วงอันนี้คือเหมือนกินน้ำเชื่อมเนี่ยไม่มีรสชาติของชานมเลยอ่ะมันไม่ได้รสชาติของธรรมชาติอ่ะมันไม่ได้กลิ่นชาเนาะแต่ความหวานเนี่ยให้เต็มสิบเลยตัวนี้เอาไปเลยสิบคะแนนคือร้านเนี้ยชื่อว่าร้านชาคิงเกิดมาเพิ่งเคยเจอปะ
เพิ่งเคยเจอ
เออเดี๋ยวชานมไข่มุกที่หวานที่สุดอ่ะเดี๋ยวมาเทียบกันว่าสู้ดาคาซี่ได้เปล่า
อ่า
เอาชานมไข่มุก หวานที่สุดในร้านเลยครับ ใช่ตกใจเลย อ๋อได้ได้ ได้ครับอ๋ออันนี้ของผมครับไม่ใช่ครับ เอาชานมไข่มุกหวานที่สุดในร้านเลยครับหวานสุดมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับปกติมันแบบมี ร้อยยี่ใช่ไหมเอาร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ผมคนดังอะครับเขารู้จักผมด้วยปกติเวลาผมเดินผ่านสาวๆแล้วผู้สาววิ่งตามทุกคนเลยนะ
อ๋อพี่ก็รอชอบ
ขโมยกระเป๋าเข้าไปวิ่งตาม
อ๋อ โอ้โห
มึงเอามาเหี้ยโอ้ขอบคุณครับ
อะไรนะ สามห้าบาท
เฮ้ยลืมจ่ายตังค์
นึก
ชาคิงทุกคนสามสิบห้าบาทถูกมากอ่ะแล้วมาดูดีกว่าว่าหวานเขาสู้โอ้โหโหแม่งเอ้ยไม่รู้จักใช้เลย
ตอนเด็กๆนี่อยากชอบ
ชอบอะไรชอบนั่งเหรอ
ชอบพนักงาน
มาครับผมชาคิงหวานสุดในร้านเลย
อืม
ทุกคน โห ไม่รู้ไม่ไม่ได้เบมเลยนะกูว่าหวานชาคิงอ่ะอร่อยกว่าหวานดาคาซี่ไอ้ส่วนตัวนะแต่หวานอ่ะไอ้เหี้ยหวานชิบหายขออีกทีนึงอันนี้ดาคาซี่นะ
<chuckles> โคตรหวานแน่
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าอันนี้เป็นชานมแต่อันนี้มันเป็นนมสดมันเลยมีความเข้มข้นกว่าชาคิงหวานกว่าใครมาชาคิงต้องสั่งนะนมสดเฮยถัง
ๆอ่า นมสดเนยถัง
เฮยถังไอ้สัส
อ๋อเหยถัง
ชาตามือมึง มีชานมไข่มุกนี่ อัสสัม red tea ด้วยซีเรียสใช่ไหมอ่านว่าซีเรียสวะซีรีส์ไอ้ไฟ เอาอัสสัม red tea brown sugar ครับหวานสุดในร้านเท่าไหร่ครับ
หวานสุดในร้านร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบบาทเลยครับ
ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อครับผม ตลกผม
อันนี้นะคะ เอาหวานระดับไหนดีคะ
เอาร้อยสามสิบเลยครับ
หวานนะคะ
หน้าผมเหรอครับ โอเคครับเขาบอกไปเลยนะที่ซีคอนบางแคได้มีอะไรดีนะครับ
อาหารตา
โอ้แคมป์เป็นคนอย่างนี้เหรอไม่เรียกกูเลยคนไหน
ตัวใหม่ อ๋อ
อันนี้เป็นชาอะไรเหรอครับ
ชาอาสัมเป็นสายพันธุ์มาจากอินเดียค่ะรัฐอัสสัมคล้ายๆชานมไต้หวันแต่หอมกว่าเข้มกว่า
หอมกว่าเข้มกว่าเฮ้ยขอบคุณมากครับ อันนี้คือปลั๊กเปิ๊กเลยเนี่ย ตรงนี้สบายนะอันนี้สับลงให้หมดเลย อัสสัมชาบอกเป็นชาอินเดียหอมกว่าหวานกว่าแล้วก็แรงกว่าด้วย
คือในในกล้องอ่ะมันเหมือนแบบไม่มีอะไรนะแต่เรานั่งกันอย่างเงี้ยสองคนอ่ะจุดเด่นสัตว์อ่ะ
มันชาร์จแบตไงน่าลองคุณครับกินครับ อุ้ยอันนี้หวานเข้มมากชานมคือข้นมากทุกคนข้นแบบข้นข้นอ่ะว่าอันนี้หวานสุดแล้วชาตามือ หนึ่ง ชาคิงสอง
อืม
ดาคาซี่สาม
อืม
เพราะอันนี้หอมหอมแปลกๆด้วยทำมึงลอง อ่ะมึงลองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหน
แปลกแล้วกูรู้แล้วแปลกจริง <laughs> อ่ะอะไรหวานกว่า
เห็นไหมแตกไหมที่นั่งกินเมื่อกี้ อันนี้หวานแล้วก็
มัน
เข้มข้น
อืม อันดับสองอ่ะ
ชาคิง
เฮ้ย ชาคิง ชาคิงที่มันไอ้นี่ป่ะ ไม่ได้ละ คิดไม่ออก พรีเมียม ออร์แกนิก เอาชานมโอริโนะครับ หวานขนาดไหนครับ ร้อยยี่สิบห้า แสบคอเลยครับ แสบคอเลยครับ เขาบอกแสบคอ ไม่รู้ว่าเป็นชานมหรือว่าต้มต้มยำ นี่นี่ทุกคน โอริโนะ หวานเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้า
ไม่ค่อยอร่อย หวานน้อยสุดเลยนะ แต่ว่ากลิ่นชาชัด อ่ะกูเรียงอันดับให้เลย ชาตาเมืองอันดับหนึ่ง ชาคิงอันดับสอง จาคาซี่อันดับสาม
อืม
อันนี้อันดับสี่ นี่เดินหาเลยนะ ในซีคอนบางแคเนี่ย ร้านไหนขายชานมไข่มุกบ้าง คือจะหาทุกซอกทุกมุม คามุทุกคน คามุคุมา ชานมไข่มุกตัวไหนเหรอครับ ตัวนี้ตัวสี่ใช่ไหมครับ นี่หวานกว่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ เอาร้อยห้าสิบ มาดูครับทุกคน คามุย ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หวาน โห อันเนี้ยเท่าโอริโนะ ไม่แต่กูอยากรู้ว่าเกียกินมาทั้งหมดห้าเจ้าแล้ว มันได้ประโยชน์อะไรจากการมึงกิน มองไม่ค่อยเห็นตาไม่ดี
อ๋อสายตาสั้นใช่ไหม
เอาเลยครับ เอาชานมไข่มุกครับ หวานสุดเท่าไหร่ครับ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มิลค์ทีครับผม ไซส์ เอ็ม ครับ สี่สิบบาททุกคน ราคาโดนใจวัยรุ่นมาก ปกติคนเขาสั่งกันไหมครับหวานร้อยยี่ ไม่มีใครเพิ่มหวาน คือร้านเนี้ยน่าจะหมดแล้วแหละ เพราะเราพยายามเดินเดินสุดแล้ว ก็น่าจะเปิดครบแล้วแหละ ดูทรงแล้วนะ คนเริ่มคึกคักนะ เห็นต่อยกันยับเลย เนี่ย เดี๋ยว ลองกินเดี๋ยวเจ้าสุดท้ายแล้วนะ มึงดูดิ ถ้ากินหมดเนี้ยก็คือแบบไอ้เหี้ยน้ำตาลแบบเป็นโหลเลยมั้ง โมมิซุ ต้องให้คนก่อน หวานอยู่ข้างล่าง หวานสุดแล้วใช่ไหม เรียงเลย อันนี้หวานอันสุดท้ายเลย หวานสุดก็อะไรนะ ชาตามือ ชาคิง
อืม
จาคาซี่ โอริโนะ คามุ แล้วก็ ถ้าใครอยากทดลองว่าร้านไหนหวานที่สุดอ่ะ ก็ทำให้ดูแล้วนะ หวานน่ะอย่าไปกินเลยหวานสุดอ่ะ คือน้ำตาลไม่ดีต่อร่างกายหรอก เนาะ พยายามอย่าติดน้ำตาลทุกคน ติดสาวอะไรอย่างงี้ดีกว่า วันนี้หมดแล้ว ทั้งหมดกี่ร้านวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกร้าน สั่งหวานที่สุดสำหรับชานมไข่มุกในซีคอนเลยนะ
ซีคอนบางแค
เจอกันใหม่คลิปหน้าแฟนลืม อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe อยากให้พวกเราทำอะไร ถ้าชอบก็บอกว่า เฮ้ย พี่ชอบสัตว์ไอ้เหี้ยนักเลงนี่ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บาย